ครับอยู่ช่อง ฮาร์ดดิสก์ ศูนย์ห้า นะครับ วันนี้ผมก็จะมาให้ดูมากระโดดอีกแล้ว อันนี้ก็ผมจะทิ้งไว้อีกสักพักเลยครับว่าจะกลับมาดูอีกรอบหนึ่ง เขานะครับก็ไม่มีอะไรนอกจาก
ดิ
แป๊บนึง
ทำอะไรอะ
ดูมด ให้อาหารมาเฉย
แล้วก็เข้ามานะ
ได้เลย แค่แป๊บนึง ตอนนี้นะครับเขากำลังตกใจนะครับผมเพิ่งให้อาหารเข้าไป ไม่กี่นาทีที่แล้วเอง เหมือนจะยังไม่ค่อยสนใจอาหารครับแต่ก็มีแอบกัดกัดกลัวๆบ้างนะครับ น่าจะกลัวผมมาออกมาด้วยแล้วแหละ ผมลืมเอาใบไม้ใส่ให้เป็นที่หลบภัยเขานะครับ ผมให้น้ำหวานเขาเขาไม่ยอมกินนะครับ พอให้อันนี้เขาผมให้จากปากหลอดทดลองเขามาลายขึ้นมาตรงนี้อีกแล้วนะครับ เหมือนเมื่อวานเลยครับแต่รอบนี้เหมือนเอามาย้ายไปเฉยๆครับ ยังไม่ได้กินแล้วมั้งสอบก็ set up ประมาณนี้เลยนะ ไม่ชื้นอ่ะน่าจะอาจจะไม่ยังไม่ไข่นะครับ เดือนนี้ก็ยังอาจจะยังไม่ไข่ด้วยซ้ำ จะให้ดูวิวัฒนาการของมันไปก่อนนะครับ อันนี้ครับติดตามช่องสินค้าเมนได้นะครับ ไม่ได้ TikTok และสินค้าเมนอะไรนะครับ